ไม่ได้นะครับ ก็ต้องอาศัยใครผ่านชีวิตผ่านโลกมีประสบการณ์อะไรอยากจะแบ่งปันก็ ทางนี้ก็ยินดีที่จะครับเป็นสื่อกลาง ครับจริงนะครับถือว่ารับปากแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ
เดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับ
ที่ทำให้พวกเรามีวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จากไม่เป็นเลย
อยากไม่เป็นเลย
เลยคะ
ครับ
บ้านนาลีเนี่ยค่ะเป็นเหมือนบ้านที่สองเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ
มาอยู่ที่นี่ตลอดยังพูดกับพี่เขาเลยค่ะ
มาแทบจะทุกวันเลยค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปไหม
7 วันมาสัก8 วันใช่ไหมพี่เล็ก
สนุก
ค่ะ
พี่แดง
เชิญคุณใหม่ถ่ายด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน
ใช่
ข้างโน้น
ชิดโต๊ะชิดโต๊ะมาขยับเข้ามา
พี่ฝากอันได้ไหม
กล้องที่จะถ่ายได้ผมกล้องผมมันถ่ายไม่กว้าง
เหรอ เอาไหมเอากล้องติดไหม
แล้วกล้องติด ก็ได้
ช่างภาพคะตรงไหนที่เตี้ยตรงไหนที่สูงช่วยไล่ให้รูปออกมาสวยๆหน่อยเพราะจะไปโพสต์ใน
พี่คนนั้นมองไม่เห็น พี่คนที่ยืนหลังคุณใหม่อะมองไม่เห็นอ่ะพี่เอากล้องติดก็ได้ไหม
มีใครที่เตี้ย คุณจับหน่อยสิคะใครเตี้ยมาข้างหน้าใครตรงไหนคะ
หลังคุณหน่องไม่เห็นนั่นน่ะ
หลังคุณหน่องไม่เห็น
มาข้างหน้าเลย
เดี๋ยวฝาก
ใครที่ยืนฟังสวยจัดกันด้วย
ติ๋มฝ่ายวิดีโอ พี่ใส่
โอเคครับ1 2 3
ผู้ไก่ฝากหน่อยค่ะเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไป
หยุดที่ยังหยุดดิ
หยุดดิ